สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปาฏิหาริย์หรือไม่4เกจิช่วยวินัยไกรบุตรน้ำตาไหลปลดล็อกจากเจ้ากรรมนายเวรคนที่7เอ๋ร่ำไห้ไม่ไหวแล้วหนุ่มคงกระพันเผยคลิป4เกจิปลดล็อกทำบุญให้เจ้ากรรมคนสุดท้ายโดยเปิดพิธี4พระเกจิปลดล็อกเจ้ากรรมคนสุดท้ายตามที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยให้เมฆวินัยไกรบุตรไปทำบุญถวายสังฆทานกับ4ครูบาวัดดังเริ่มที่วัดแรกครูบาอุ่นอายุ 98 ปีวัดโรงวัวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมฆกล่าวสุดตื้นตันใจว่าทุกวัดตั้งโต๊ะรอหมดรอทำพิธีเขาคงสงสารมากอยากให้หายท่านเดินมาหาเลยที่วัดแรกเมฆลงจากรถเลือดยังไหลที่เท้าพร้อมนำปัจจัยถวายครูบาอุ่นและถวายสังฆทานแต่ไม่ใช่การไปทำบุญทั่วไปเพราะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์โดยเกจิที่น้อยคนจะเข้าถึงครูบาอุ่นอายุ 98 ปีสวดทำพิธีให้เมฆวินัยพร้อมผูกสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแรกพิธีผ่านไปด้วยดีเมฆเล่าถึงความรู้สึกตอนท่านสวดเหมือนเท้าทั้งสองข้างมีอะไรวิ่งลงจากนั้นไปวัดที่2หลวงปู่สายครูบาสายอายุ 93 วัดร้องขุดจังหวัดเชียงใหม่ทางวัดก็มีการตั้งโต๊ะรอทำพิธีให้เมฆกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนเดินทางไปวัดที่3ครูบาจิตรกรวัดป่าซางงามจังหวัดลำพูนหลวงพ่อเดินมาหาถึงที่รถมาจับที่ขาพร้อมให้พรให้หายป่วยเมฆเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้เลยพร้อมขอบคุณพระครูบาที่เมตตาก่อนจะถวายสังฆทานปัจจัยครูบาจิตรกรได้สวดทำพิธีให้เมฆทั้งยังเมตตาทำบังสุกุลเป็นโดยบอกว่าเป็นพิธีล้านนาเหมือนเราเกิดใหม่และวัดที่4แม้มืดค่ำเลยกำหนดเวลาแล้วครูบาอินทร์วัดสังป่ายางหลวงจังหวัดลำพูนได้รออยู่แล้วเพื่อรับสังฆทานปัจจัยครูบาอินทร์สวดให้พรเมฆได้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรโดยเมฆกล่าวว่าขอบคุณความเมตตาพระครูบาช่วยให้จบสิ้นวันนี้ถ้าท่านไม่ให้ผมคงไม่มีบุญบารมีทำเสร็จในวันนี้ผมเจ็บมากเพราะแผลทั้งตัวเริ่มอักเสบร่างกายอักเสบมากขณะที่ครูบาก็ให้ศีลให้พรให้หายไวๆด้วยทั้งนี้ในท้ายคลิปเผยช็อตภรรยาของเมฆหรือเอน้ำตาไหลร่ำไห้ออกมาเหมือนสุดอัดอั้นบอกด้วยว่าเราลองมาเยอะมากแล้วเวลาทรมานมีเราคนเดียวที่อยู่กับเขาซึ่งเราไม่ไหวแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือไม่คงต้องรอติดตามชมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ